เอาเถอะ <laughs> ยัง
เอาอย่างนี้นะ
ครับ
อันนี้ทั้งคุงนุก
ครับ
และก็คุงปาย
ครับ
เลข1ถึงเลข12เนี่ยเขาบอกเลยนะก็ว่า
ครับ
จะครองบ้านครองเมืองมีลูกมีหลัง เต็มบ้านเต็มเมืองส่งเสียงเลย
รักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกายฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเรา จะอยู่จนวันตาย
รู้อะไรหลายๆอย่างไง
ไม่รู้แต่พี่เวสพูดมาความน่าจะเป็น จะมีคณะมาขอซื้อคณะหน่อย
เท่านี้เหรอเท่านี้เหรอ เท่านี้ถูกว่าเท่านี้เหรอ เอาตรงนะ อันนี้ผมพูดแบบ18 บวกนะ
ครับ
<coughs> ก็ยอมรับอยู่แหละเท่านี้แหละ ไม่
อะไรอะไรอะไร
แต่ผมจะบอกให้นะ แค่นี้ใช่ไหม ผมยอมรับว่าผมแค่นี้แต่ผมก็สามารถทำให้คุณมีลูกได้นะ
คำนางแก้วตาคือชีวิตอาย ขอบใจหลายที่เข้ามาในชีวิต หากวันนี้อายบ่มีเจ้าโลกคงเหงาคงเศร้าเดียวดาย
คนนี้จะมีแต่ตา
เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ขอบคุณมากๆครับ
แสงไฟโบกไปพร้อมๆกันนะไป
สวยมากๆในชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีแบบนี้เลย
อยากให้ยอมฉันสักโดยดีบอกสักทีว่าคิดยังไงเธอรู้ไหมความรักล้อมเธอไว้หมดแล้วอยากเป็นแฟนแนบแน่นสนิทได้ใกล้ชิดแบบแฟนของเจ้าหากว่าเธอรักกันเขาแล้วก็ให้บอกมา มีปัญหา ฉันขอเรียกเธอว่าแฟน คนนี้จะมีแต่เติม
เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ขอบคุณมากๆครับ
แสงไฟโบกไปพร้อมๆกันนะไป
สวยมากๆในชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีแบบนี้เลย